ไฟล้างตา แรมบ๊อง สุริยันเล็ก ใครจะถอนแค้น ใครจะย้ำแผล มาดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเพชรสมหมายคุยมวยนะครับ มาพูดถึงคู่นรกแตกคู่นี้นะครับ เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ แรมบ๊องพลาดท่าแพ้ไปนะครับ รู้สึกว่าครั้งนั้นจะโดนนับยกสองนะครับ พลาดโดนนับโดนหมัดของสุริยันเล็กนะครับ เจอกันครั้งนี้ สาม ยกเปิดนิ้วนะครับ มวยนวมเล็กดูครับจะเป็นยังไง แฟนมวยชอบไปทางไหน แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ นี่ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์นะครับ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ไปฟันธงว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ มาเริ่มกันที่แรมบ๊องสอเถรพัฒน์นะครับ หนุ่มหล่อเมืองเหนือนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะครับ หรือว่า ห้าสิบเจ็ด กิโล ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นมวยซ้ายนะครับ สไตล์การชกบู๊ดุดันนะครับ ต่อยหมัดเตะขาแรง และยังมีใจปิดเกมอีกด้วยครับ และแน่นอนครับ เป้าหมายของแรมบ๊องคือได้เซ็นสัญญาไปวันใหญ่ครับ มาดูสถิติของแรมบ๊องครับ ชก สิบ ครั้งแพ้ สอง นะครับ ช่วงหลังนี่ไม่แพ้เลยนะครับ สาม ฟอร์มหลังนะครับ ชนะน็อกเมืองลาวนะครับ แล้วก็ชนะน็อกโล่เงินสอสมหมายนะครับ แล้วก็ชนะคะแนนประตักเอก ซี บี มวยไทยนะครับ ถือว่าฟอร์มสวยเลยแหละครับ มาดูวิเคราะห์อัตราการปิดเกมนะครับ แรมบ๊องปิดเกมไป สี่ นะครับ ก็ถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่ายังสวยนะครับ แรมบ๊องฟอร์มหดแบบนี้นะครับ สมควรแล้วครับ คู่นี้มาเจอกันมันแน่นอน มาดูคู่ชกของแรมบ๊องครับ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรเท่ากันครับ อายุก็เท่ากันครับ ยี่สิบแปด ปี เป็นมวยขวานะครับ บูดุดันคล้ายๆกันเลยครับ มาดูฟอร์มหลังของสุริยันเล็กนะครับ แพ้เจ้าเสือใหญ่นะครับ ชนะน็อกทานซิน และแพ้ลิวเซอิที่วันหนึ่งเจ็ดสองประเทศญี่ปุ่น ตอนนั้นต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ มาเจอกับแรมบ๊องมวยนวมเล็กแล้วนะครับ มาดูวิเคราะห์อัตราการปิดเกมของสุริยันเล็กนะครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สุริยันเล็กทำได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยแหละครับ ถือว่าฟอร์มเนี่ยโหดเลยทีเดียวครับผม ถ้าให้เปรียบเทียบแรมบ๊องกับสุริยันเล็กเนี่ย ถือว่าสุริยันเล็กเนี่ยครับฟอร์มโหดและมีอัตราการปิดเกมมากกว่าแรมบ๊องนะครับ และการผ่านมวยเนี่ยสุริยันเล็กจะผ่านมวยที่เบอร์ดีและกระดูกแข็งเบอร์ต้นๆมากกว่าแรมบ๊องเลยทีเดียวครับ อยู่ที่สุริยันเล็กครับ จะต่อยแรมบ๊องโดนหรือเปล่า จะใช้หมัดเคี่ยงควายได้หรือเปล่าครับ เพราะช่วงหลังๆเนี่ยแรมบ๊องมีสไตล์การชกที่คล่องตัวครับ และมีอาวุธเสริมมากขึ้น ถึงช่วงหลังจะไม่ค่อยได้ปิดเกมนะครับ แต่เขาก็มีสไตล์การชกที่ว่องไวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถือว่าแรมบ๊องเนี่ยพัฒนาตัวเองเนี่ยขึ้นมาได้ดีเลยครับ ช่วงหลังไม่แพ้เลยแหละครับ แต่สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าโดนของพี่แกไปเนี่ยมีหลับแน่นอนครับ ยังว่าแหละครับ มวยนวมเล็กมันไม่ได้อยู่เลยนะครับ มวยระดับไหนขอแค่โดน ใครโดนก็ร่วงได้นะครับ คู่นี้ผมมองไปที่สภาพร่างกายครับ ใครร่างกายดีก็กินไปนะครับ สุริยันเล็กก็กินแรมบ๊องยากเหมือนกันครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เพราะแรมบ๊องก็มีอาวุธที่หลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงหลังนี้ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบไปที่แรมบ๊องครับ ชอบไปที่ความคล่องตัวและอาวุธที่หลากหลาย ถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกก่อนนะครับ ก็ดูกันไปยาวๆครับ ขอแค่ต้นๆอย่าประมาทนะครับ เพราะสุริยันเล็กเนี่ยเป็นจอมปิดเกมอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครพลาดใครชะล่าใจก็หล่นเป็นทุกรายครับ คลิปนี้เป็นเพียงทัศนวิจารณ์มุมมองของผม ความน่าจะเป็นเท่านั้นเองครับ ไม่ได้มาฟันธงว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ใครชอบยังไงแสดงความคิดเห็นกันได้ครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด มีแต่ข้อมูลที่ดี ก่อนไปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป วันนี้เพชรสมหมายคุยมวยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ